ในที่สุดความสัมพันธ์ของ Miquella และเซนทรีนาที่ลือกันมานานในบรรดานักขุดไฟ Elden Ring ก็ได้รับการยืนยัน ในตัว DLC เราจะได้พบกับกางเขนของ Miquella มากมาย กางเขนพวกนี้เป็นสัญลักษณ์การไถ่บาปของ Miquella ที่ซึ่ง Miquella ได้หลั่งเลือดและทอดทิ้งแต่ละส่วนของร่างกายของตนเองเอาไว้ ปกติเราจะเจอกับไอเทมต้นอ่อนเลือดเทพ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่โตขึ้นจากการได้รับเลือดของ Miquella อยู่บริเวณกางเขนแต่ละอัน แต่ที่กางเขนของ Miquella ที่อยู่ใกล้พรชายฝั่งทะเลคราม ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของ map เราจะพบกับต้นอ่อนอีกชนิดหนึ่งคือต้นอ่อนเลือดน้ำหวาน ซึ่งคำอธิบายจะบอกไว้ว่ามันเติบโตในเลือดของทรีน่าผู้ถูกทอดทิ้ง นอกจากนี้เมื่อเราสำรวจกับกางเขนจะมีข้อความปรากฏบอกว่า Miquella ได้ทอดทิ้งความลังเลเอาไว้ณที่นี่ เนื่องจาก Miquella เป็น The Empyrean จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยที่เขาจะมีร่างแยกได้แบบมาริกาและดารากอน และก็เหมือนกับที่มาริกาและดารากอนมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แม้จะเป็นคนคนเดียวกัน ก็ดูเหมือนว่าสุดท้าย Miquella ก็จะเห็นต่างกับเซนทรีนาเลยเลือกที่จะทอดทิ้งนาง ซึ่งเป็นความลังเลสุดท้ายของเขา และได้หลั่งเลือดของนางลงที่นี่ และนี่ก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่บอกว่า Miquella และเซนทรีนาเป็นคนคนเดียวกันเป็นร่างแยกของกันและกัน ซึ่งทำให้